สวัสดีค่ะ มื้อนี้พยาบาลอิงโก
พยาบาลแจ็คกี้ค่ะ มื้อนี้พยาบาลจะมาแนะนำการมารับบริการของคนไข้โรคเรื้อรัง โรงพยาบาลหนองฮีค่ะ
ทุกวันอังคารและวันพฤหัสเนาะ โรงพยาบาลเฮานะคะก็จะมีคลินิกเบาหวาน ความดัน รักษ์ไตเนาะ ที่จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงฮอดบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ
ค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไต ทุกครั้งที่มารับบริการที่โรงพยาบาลหนองฮี จะต้องนำยาเดิมและบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้งนะคะ
มาเจาะเลือดประจำปี บ่ว่าสิเป็นเบาหวาน ความดัน โรคไตนะคะ ก็คือให้งดน้ำงดอาหารตั้งแต่หลัง 2 ทุ่มเนาะ งดน้ำงดอาหารเลยเด้อ บ่ให้กินอิหยังทั้งสิ้นเพื่อมาเจาะเลือดในวันต่อไปเนาะ แล้วก็อยากจะแนะนำว่าให้ห่อกับข้าวมานำนะคะ เพราะว่าการเจาะเลือดอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ สำหรับคนไข้ที่กินยาลดความดันอยู่นะคะ ก็ขอให้ทานยาลดความดันมาก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเลือดประจำปี ปีนี้โรงพยาบาลเฮาก็จะพิเศษกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
เนื่องจากว่าคนไข้จะได้ฟังผลเลือดเลยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะได้รอนานกว่าปกตินะคะ
แต่ว่าก็จะเป็นผลดีกับคนไข้นะคะ เผื่อว่าผลเลือดผิดปกติ คุณหมอก็จะได้ปรับเปลี่ยนการรักษาให้เลยเด้อ ค่ะ สำหรับคนไข้คลินิกรักษ์ไตนะคะ ก็จะได้ตรวจกับคุณหมอโรคไตอยู่ห้องเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ สำหรับคนไข้ที่มารับบริการนะคะ ก็จะได้เข้าตรวจตามคุณหมอครอบครัวประจำแต่ละเขตความรับผิดชอบนะคะ ห้องตรวจเบอร์ 1 คุณหมอรักษนันท์พรนะคะ ก็จะรับผิดชอบ รพ.สต. ดอนกลอย และศาลางามนะคะ ห้องตรวจเบอร์ 2 คุณหมอวรวุฒินะคะ ก็จะรับผิดชอบ รพ.สต. สาวแห และก็ รพ.สต. วารีเกษมนะคะ และห้องตรวจเบอร์ 3 นะคะ ก็จะเป็นคุณหมอกสิดิต จะรับผิดชอบ รพ.สต. หนองสลาย ขมิ้น และก็เด่นราษฎร์ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ พยาบาลอิงโก
พยาบาลแจ็คกี้ค่ะ
ก็ขอลำลาเพียงแต่เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ